คนวันพุธกลางวันบ้าง คนวันพุธกลางวันค่ะคุณควรจะมีนะคะ ควรจะมีเนาะแล้วครูก็ไปเสิร์ชหาให้คุณเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่ยังไม่มีในออนไลน์ถูกมากค่ะใน Lazada ใน Shopee มีหมดเลยค่ะนั่นก็คือโลหะที่เป็นรูปนกหรือว่าปลา เป็นรูปไม่ได้เป็นตัวปั้นไม่ได้เป็นดินไม่ได้นะคะคนวันพุธพุธกลางวันนะคะพุธกลางวันถ้าคุณอยากขับไล่ตัวเลขไม่ดีอันนี้คือเกี่ยวข้องกับเลขจะไม่เหมือนที่ครูเคยดูให้เมื่อประมาณหลายเดือนที่แล้วนู้นนะคะคนละศาสตร์กันเลยอันนี้คือเป็นศาสตร์เกี่ยวกับเงินเงินทองทองเกี่ยวกับเลขที่เราจะต้องเลขไม่ดีปะปนกับเราอยู่เราควรมีอะไรที่จะทำให้เลขพวกนี้มัน drop แสงลงมัน drop ความอำมหิตลงอะไรแบบนี้นะคะคุณควรจะมีรูป ที่ทำมาจากโลหะนะคะรูปนกก็ได้รูปปลาได้นกคู่ปลาคู่หรือนกเดี่ยวปลาเดี่ยวได้หมดเลยนกอะไรก็ได้ปลาอะไรก็ได้นะคะแต่ต้องทำมาจากโลหะทำมาจากเหรียญราคาไม่กี่บาทค่ะ20 30 50มีหมดนะคะแต่ถ้าคุณมีแล้วไม่ต้องเสียเงินนะคะเพราะว่า นะของบางอย่างก็ต้องลงทุนนิดนึงไม่ได้แพงมากแต่มันก็เหมาะกับสิ่งที่เราจะสามารถที่จะทำให้หนักเป็นเบาได้เนาะยิ่งช่วงแบบนี้ด้วยนะคะอ่ะเลขที่คนวันพุธกลางวันไม่ควรใช้คือเลข3กับ7คนวันพุธกลางวันไม่ควรใช้เลข3กับ7นะคะเป็นเลขที่ขัดแย้งเลยนะคะเพราะคนวันพุธกลางวันพื้นดวงนะคะพื้นดวงเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกพื้นดวงนิสัยของคนวันพุธกลางวันคุณเป็นคนทำงานรอบคอบเป็นที่รักการเจรจาคุณจะดีมากนะใครที่เกิดวันพุธกลางวัน คุณจะเป็นคนพื้นดวงอะค่ะทำงานรอบคอบเป็นที่รักเจรจาได้ดีมากวันนี้นะคะถ้าคุณจะไปบอกขายที่จะไปเป็นนายหน้าคุณทำได้เลยคนวันพุธกลางวันแต่จะบอกว่าคุณห้ามทำในวันที่3และ7หรือห้ามทำอะไรที่เป็นเลข3กับเลข7สมมุติว่าคุณเป็นนายหน้าหรือคุณกำลังจะบอกขายที่อะไรก็ตามหรืออะไรที่ใช้ปากเป็นทรัพย์ใช้ปากเรียกทรัพย์คุณต้องใช้ตัวเลข2 4และก็5ในการเบิกดวง นะคะอย่างเช่นสวดมนต์5จบสวดมนต์4จบสวดมนต์2จบหรืออะไรก็ตามที่เป็นเลขที่เป็นมงคลในสิ่งที่คุณกำลังจะทำ นะคะ2 4และก็5เป็นเลขที่หนุนดวง เลข3กับเลข7คนวันพุธอย่าไปใช้ถ้าสมมติอะไรต้องเลือกห้ามเลือก2เลขนี้นะคะแต่ถ้ามีอยู่แล้วอย่างที่บอกไม่ต้องซีเรียส ให้หา โลหะที่เป็นนกหรือปลานะคะเอามาเพื่อพกติดตัวหรือเอาไว้ที่บ้านนะคะเพื่อให้ตัวเลขพวกนี้ค่ะเขาสิ้น